โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับ GGMONEY นะครับผม นะวันนี้ผมก็จะมาสอนหาเงิน เจ้าตัว ตัว คอยและตัวชินะครับหลังจากที่เราเนี่ยไปหาไอ้เจ้าเงินเนี่ย เจ้าเงินแดชเนี่ยมาเยอะแล้วเรามาเปลี่ยนเหรียญกันบ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนหาเงิน และตัวชินะครับ ก็เป็นเว็บไลคอยสตาร์นะครับ เป็นตระกูลเดียวกับเจ้าตัวเว็บที่ผมเพิ่งแนะนำไปนะครับเมื่อวานนี้ ซึ่งเว็บนี้เนี่ยมันมีข้อต่างยังไงกับเว็บอื่นครับ เว็บนี้เนี่ยสามารถเคลมได้ไม่จำกัดนะครับ คือเคลมได้ไม่จำกัดเราเคลม ได้ตลอดเวลาครับ เคลมจนแบบเราหยุดเคลมอะไรมาเนี่ย นะครับ ก็ เป็นเหมือนเมื่อวานเลยนะครับง่ายๆเหมือนเดิม ก็คือ ตรงสีเขียวๆเนี่ยก็คือการสุ่มเหมือนเดิมนะครับ ก็คือถ้าดวงดีหน่อยเนี่ยเราจะได้ไป 0.1 เลยนะครับ นี่ครับ 0.1 เลยนะก็ตีราคาเนี่ยผมก็ ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูราคาตอนท้ายกันนะครับ ของเจ้าตัว ไลโตชินะครับ ว่าตอนนี้มันราคามันเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคตอนนี้ ก็พอเราเคลมเนี่ยเราก็ต้องมาเอาที่อยู่จากกระเป๋า Faucet Pay นะครับ ก็คือ กระเป๋าที่เราเก็บสกุลเงินดิจิตอลนั่นเองนะครับเอาตัวกระเป๋า Faucet Pay นะครับผม ส่วนมากผมใช้เจ้าตัว Faucet Pay นะครับในการเก็บเหรียญคอยหรือพวกเว็บพวกนี้นะครับ โอเค ไอ้ตรงเราอยู่ address เนี่ยเราก็ไปก๊อปมานะครับ หลังที่เราก๊อปมาเนี่ยตรงนี้นะ หลังจากที่เราก๊อปมาแล้วนะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ เนี่ย โอเค หลังจากที่เราใส่ไปนะครับ เราก็ต้องไปยืนยันตัวตนหรือว่า recaptcha นั่นเองนะครับ เพราะเว็บนี้เขากลัวบอทเนาะ โอเคครับ จักรยานยนต์เนาะ โอเคครับ หลังจากที่เรา recaptcha เนี่ย เราก็มาลงมาต่อตรงด้านล่างตรงนี้นะ นี่นะครับ ก็เป็นการบวกเลขนะครับ ง่ายๆนะ โอเค ก็ 5นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องรอเวลาตรงนี้นะครับ เวลา 3 วินาทีนะครับผม โอเค เราก็กดไปเลย get reward ไปครับ รอแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับแล้วหลังจากที่เรากดไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้มา 100 ซาโตชินั่นเองนะครับ นี่ครับผมก็100ซาโตชินะครับ ถ้าใครอยากเล่นเว็บนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ เจ้าตัวreferral นะครับ referral นี่ได้ไปแชร์ให้เพื่อนอ่ะจะได้ไป 50% เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรแล้วนะครับ คอมมิชชั่น ครับผม โอเค แล้วเราสามารถเคลมได้อีกไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผม รีเว็บก่อนนะ นี่ครับ รีเว็บนานมาก เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมรีเว็บนะ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยรีเว็บเสร็จนะครับ ก็นี่นะ ไม่ต้องรอเลยนะ ก็คือเราสามารถเคลมได้อีกนะครับ ถ้าดวงดีหน่อยเนี่ยเราก็ได้ 1,000 ไปเลย แล้วก็ได้ 110,000 แล้วก็เป็นในนี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูทางด้านของราคา ทางด้านของเจ้าตัว Litecoin กันดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้ ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมก็นะ ขอโทษทีครับผมเกือบลืมนะครับ เกือบลืมให้ทุกคนเนี่ยดูนะครับว่า เจ้าตัวเว็บ Litecoin Star เนี่ยมันจ่ายจริงหรือเปล่านะครับ นี่นะ ก็ เจ้าตัวเว็บ Litecoin Star นะครับ ก็ได้จ่ายผมมาแล้วนะครับ ในราคา 0.00001 นะครับ ก็100 นั่นแหละครับผม 100 LTC นะครับ ก็เป็น normal payment นะครับ ก็จ่ายปกตินะครับ แล้วก็อัปเดตในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2021 นะครับ หรือว่า วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ตอนนี้ก็ยัง เจ้าตัวเว็บเนี่ยก็ยังจ่ายอยู่นะครับผมนะ รีบเล่นนะครับ ก่อนที่เว็บเนี่ยจะบินหรือว่าจะไม่จ่าย ครับผมนะ แล้วเราจะไปดู ราคาของเจ้าตัว Litecoin กันนะครับ ว่าตอนนี้ Litecoin เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เว็บนี้จ่ายจริงเนาะ โอเคนะครับ ผมหลังจากที่เราตัดมาเนี่ยก็1 Litecoin เนี่ยครับเท่ากับ 6,237 บาท นะครับผม 6,337 บาทเนี่ย ถือว่าเยอะนะครับ ตอนนี้ Litecoin มันกำลังขึ้นด้วยนะครับ ก็ถ้าใครเก็บตอนนี้เนี่ยก็ เร็วครับได้เปรียบ เก็บไปเลยครับผมนะ ถึงมันจะน้อยแต่มันก็มีค่านะครับ ในอนาคตหรือว่าตอนที่เหรียญขึ้นเนี่ย เราก็สามารถเทรดขายเราจะได้เงินเยอะขึ้นนะครับผม โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาเว็บไซต์หรือว่าหาเงินดิจิตอลนะครับ ที่มีประโยชน์ อีกนะครับผม ขอบคุณมากครับ